สนับสนุนโดย Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันพุธ พุธที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เช้าวันนี้พบกับคุณเฉลิมพรและดิฉันณทิพย์ลดาค่ะ
ตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้เปิดตลาดมาก็ยังร่วงต่อนะครับ เซ็ต Index วันนี้ติดลบอีกประมาณหนึ่งจุดนะครับเมื่อวานนี้เราลงมา หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ จุดนะครับเช้าวันนี้ก็ติดลบต่อนะครับถึงแม้ว่าจะมีบางช่วงจังหวะนะครับที่เปิดแล้วบวกขึ้นไปได้บ้างประมาณ สี่ถึงห้า จุดแต่ล่าสุดก็ถอยกลับมาแล้วก็ติดลบนะครับ เซ็ต Index ตอนนี้ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า จุดความจริงเมื่อคืนนี้ครับบรรยากาศการลงทุนในสหรัฐแล้วก็ต่อเนื่องมายังเอเชียเนี่ยได้รับแรงหนุนนะครับจากความคาดหวังเรื่องของการลดดอกเบี้ยของทางธนาคารกลางสหรัฐเพราะว่าเมื่อวานนี้มีการประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า พี พี ไอ ซึ่งปรากฏออกมาว่าทิศทางของ พี พี ไอ เนี่ยนะครับมีสัญญาณของการต่ำกว่าที่คาดหมายเอาไว้เงินเฟ้อของอเมริกามีสัญญาณของการชะลอตัวเดี๋ยวคืนนี้ครับจะมีการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ ต่อนะครับดัชนีราคาผู้บริโภคหลายคนก็มองกันนะครับว่าถ้าเงินเฟ้อมีสัญญาณของการลงได้อย่างชัดเจนจริงๆอาจจะทำให้เฟดนะครับมีโอกาสในการปรับลดดอกเบี้ยมากกว่าหนึ่งครั้งเพราะว่าตอนนี้ตลาดส่วนใหญ่นะครับเชื่อว่าจะมีการลดดอกเบี้ยเพียงแค่ครั้งเดียวเหลือเพียงแค่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับที่มองว่าปีนี้อาจจะลดได้ถึงสองครั้งก็ถือว่าจำนวนครั้งเนี่ยลดลงมาเยอะเลยนะครับปีที่แล้วเนี่ยมองกันสี่ครั้งบ้างหกครั้งบ้างนะครับตัวเลขก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอย่างไรก็ตามครับหุ้นไทยก็ยังคงได้รับแรงกดดันอยู่นะครับข่าวทางฝั่งตะวันออกกลางนะครับอิสราเอลกับฮามาสจับตามองกันด้วยนะฮะมีการคาดหมายกันว่าอาจจะมีการเจรจาหยุดยิงกันในวันนี้ครับ
ซึ่งบรรยากาศดังกล่าวนะคะส่งผลต่อทิศทางของราคาสินทรัพย์ต่างๆค่ะโดยบรรยากาศการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆนั้นนะคะถ้าหากว่าเราไปดูราคาทองคำเราจะเห็นได้ว่าราคาทองคำนะคะมีจังหวะของการ rebound กลับมาได้บ้างหลังจากที่ลงไปทดสอบที่ระดับ สองพันหกร้อยห้าสิบหก ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะโดยที่ราคาทองคำในตลาดเอเชียเช้าวันนี้ขึ้นมายืนอยู่ที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะติดตามนะคะประเด็นเรื่องของนโยบายผ่อนคลายทางการเงินของธนาคารกลางสหรัฐรวมไปถึงประเด็นสงครามนะคะระหว่างอิสราเอลกับฮามาสที่ใกล้บรรลุข้อตกลงนะคะอาจจะเป็นปัจจัยที่ทั้งผลักดันและก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ไม่ค่อยจะสนับสนุนสักเท่าไหร่นะคะส่วนที่ทางราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกค่ะหลังจากที่ขานรับประเด็นเรื่องของการคว่ำบาตรน้ำมันรัสเซียไปเรียบร้อยแล้วล่าสุดเริ่มมีแรงเทขายทำกำไรนะคะโดยเวสเท็กซัสนั้นขยับลงมายืนอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ดอลลาร์ส่วนเบรนท์ปรับตัวลดลงมายืนอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะส่วนทางด้านของอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทบ้านเรายังคงอยู่ในโซนของการอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องนะคะ สามสิบสี่บาทเจ็ดสิบหก สตางค์โดยประมาณภาพรวมการลงทุนของตลาดหุ้นไทยวางแผนต่อไปอย่างไรติดตามได้ในเทรดไทม์ค่ะ เทรดไทม์เช้าวันนี้พูดคุยกันกับคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมรองกรรมการผู้อำนวยการจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะสวัสดีค่ะพี่เทิดค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับหุ้นไทยลงแล้วลงอีกนะครับ ตอนนี้อ่อนแอมากเลยนะครับ มีมุม
ค่ะ
ครับ
มองยังไงบ้างครับ แถวนี้พันสามร้อยไม่ถึงสี่สิบจุดแล้ว
ครับคือถ้าถามว่าราคาตรงนี้ถูกไหมนะครับก็ยืนยันว่าถูกนะนะครับเพราะว่าเราพูดจาก สองสาม อย่างนะครับเอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าเราดูหุ้นในเซ็ตร้อยเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ามันมีหุ้นถึงสี่สิบตัวนะครับในเซ็ตร้อยนะครับที่ price to book value เนี่ยไม่เกินหนึ่งเท่า
ครับ
นะครับแล้วถ้าบอกว่าต่ำกว่าหนึ่งเท่าเนี่ยมีทั้งสามสิบสี่ตัวนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็เป็นหลักฐานตัวหนึ่งนะครับตัวที่สองเนี่ยถ้าเรามองที่ index ประมาณนี้นะครับลองคำนวณกลับไปดูว่าส่วนที่เราเรียกว่าเป็น risk premium หรือพูดง่ายๆว่าถ้าเรา เพิ่มความเสี่ยงนิดนึงในการที่จะขายพันธบัตรแล้วก็มาซื้อหุ้นเนี่ยตอนนี้ผลตอบแทนเราให้สูงกว่าพันธบัตรเนี่ย สี่จุดห้า ถึง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเฉลี่ยสิบปีย้อนหลังเนี่ยมันแค่ประมาณ สามจุดแปด นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับผมก็มองว่า มันเป็น valuation ที่ถูกแล้วนะครับแต่ปัญหาคือว่าความเชื่อมั่นเนี่ยมันยังไม่กลับมาถ้าความเชื่อมั่นไม่กลับมานะครับต่อให้ของถูกเนี่ยนะครับกำลังซื้อเราก็ไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมมองว่ามันเป็นปัญหาที่ทำให้เราไม่สามารถขยับตัวขึ้นมาได้ทั้งทั้งที่เราราคาถูกนะครับทีนี้นะครับถ้ามามอง sentiment ในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยถามว่าโอกาส rebound มีไหมนะครับเออจริงๆผมยังหวังว่าวันนี้น่าจะมี rebound นะครับเพราะว่าถ้าเราย้อนหลังกลับไปเมื่อวานนี้ลง สิบสี่ จุดเนี่ยนะครับประมาณครึ่งหนึ่งนะครับมันเกิดจาก impact ที่มาจากตัวเดลต้านะครับกับตัวปตท.นะครับทีนี้ในส่วนประเด็นเดลต้าเนี่ยนะครับผมคิดว่าแรงกดดันที่มามันมีสองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งโอเคมันมีเรื่องของตัว Big Lot นะครับที่ราคาต่ำกว่าตลาดนะครับอันนั้นอันนั้นใช่นะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นการออกตัว zero coupon bond นะครับแล้วก็เป็นหุ้นกู้แปลงสภาพเนี่ยนะครับต้องบอกว่า transaction นี้ไม่ได้ทำให้เกิด dilution นะครับเพราะว่ามันเป็น transaction ที่เกิดขึ้นในส่วนของผู้ถือหุ้นใหญ่ของ Delta นะครับเขาไปออกตัว
ครับ ครับ
zero coupon bond นะครับซึ่งเป็นหุ้นกู้แปลงสภาพเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับถ้าสมมติมีการแปลงสภาพเขาก็จะใช้หุ้นที่เขาถือนั่นแหละนะครับเป็นตัวที่ไปแปลงแปลงสภาพไม่ได้แปลว่าเดลต้าต้องเพิ่มทุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้า ตรงนี้เริ่มเคลียร์นะครับแล้วคนเริ่มสะท้อนภาพตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเดลต้าก็อาจจะดีดตัวกลับนะครับแล้วถ้าดีดตัวกลับเนี่ยนะครับตลาดก็มีโอกาสที่จะ rebound ได้นะครับด้วยขนาด Market Cap ของเดลต้าที่ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นก็คือว่าถ้ามองภาพใหญ่นะครับผมคิดว่าเราถูกแต่ว่าแรงซื้อมันยังไม่กลับนะครับถ้ามองสั้นๆโอกาส rebound กลับขึ้นมาเพราะเดลต้าเนี่ยก็จะเห็นได้ครับ
อืม
ค่ะในจังหวะตอนนี้เนี่ยกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่กำลังจับตากันเกี่ยวกับเรื่องของการมาของคุณทรัมป์นะคะแล้วคืนนี้ก็จะมีตัวเลข CPI ด้วยความผันผวนต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันน่าจะมีผลต่อการปรับตัวเพิ่มขึ้นของตลาดหุ้นไทยมองแนวรับแนวต้านเอาไว้ยังไงบ้างอะคะพี่เทิด
ครับถ้ามองกรอบแนวรับนะครับเราก็ยังเนื่องจากว่าเรามองที่ หนึ่งสามห้าศูนย์ ลงมาเนี่ยมันถูกแล้วนะครับแต่ว่าถ้าทางเทคนิคเนี่ยนะครับแนวรับถัดไปอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า จุดนะครับส่วนแนวต้านเนี่ยคงต้องวางไว้ที่บริเวณแถวๆ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดครับ
ครับเราเห็นทั้งต่างชาติก็ขายสถาบันก็ขายนะครับพี่เทิดบอกว่าตลาดยังขาดความเชื่อมั่นอยู่อะไรจะเป็นตัวเรียกความเชื่อมั่นให้กลับมาได้บ้างครับมองไปข้างหน้าพอมีไหมฮะ
ครับก็คือผมมองว่าตลาดเนี่ยนะครับเวลาเหตุเจอเหตุอะไรที่เป็นปัจจัยลบทั้งหลายและความไม่แน่นอนเนี่ยนะครับมันจะวิ่งลงไปก่อนนะครับแล้วก็ไปนั่งดูว่าไอ้ส่วนที่บอกว่าไอ้ความไม่แน่นอนเนี่ยนะครับมันแย่อย่างที่คิดไหมนะครับถ้าไม่แย่อย่างที่คิดนะครับมันก็จะดีดกลับมาเหมือนกับตอนนี้เนี่ยนะครับเราไปกลัวเรื่องของคุณทรัมป์เนี่ยเยอะมากเลยนะครับแล้วตลาดก็กดลงไปรอตรงนั้นแบบเยอะมากนะครับถ้าไปถึงจุดนั้นนะครับแล้วถ้าสมมุติว่าไม่ได้มีเหตุอะไรที่มันรุนแรงมากกว่าที่คิดอย่างเช่นเราไม่ได้โดนตั้งกำแพงภาษีในส่วนของประเทศไทยที่ที่มันหนักหนาเกินไปนะครับภาพพวกนี้นะครับผมเชื่อว่ามันอาจจะเริ่มทำให้เห็นความเชื่อมั่นแล้วก็เริ่มฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้เพียงแต่ว่ามันต้องรอเวลาพอสมควรเลยครับ
ครับ ครับ
ค่ะ ถ้าจังหวะที่ต้องรอแบบนี้แล้วก็ทิศทางตลาดหุ้นยังซึมลงไปเรื่อยๆ พี่เทิดแนะนำในการวางแผนการลงทุนยังไงบ้างอะคะ
ครับก็ถ้าในช่วงเวลาแบบนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าความผันผวนเนี่ยมันยังไม่จบหรอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ trading จะยากเป็นพิเศษแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเรามีของถูกอยู่เยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะ selective นะครับพวกของถูกๆทั้งหลายแล้วอาจจะมีปัจจัยที่หนุนอยู่บ้างเนี่ยนะครับเข้ามาเป็นเป็นตัวที่ support นะครับอย่างหุ้นที่เราคิดว่าน่าสนใจนะประเภทหนึ่งเนี่ยผมว่าหุ้นกลุ่มแบงค์นะครับ dividend yield สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
เยอะเลยแล้วดอกเบี้ยก็ไม่ได้ลงนะครับอาจจะเป็นพวกแบงก์กรุงเทพนะครับตัวทิสโก้นะครับหรือว่าอาจจะเป็น เค-แบงก์ ก็ได้นะครับกลุ่มแบงก์ก็ถือว่ากลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจถัดมาเป็นกลุ่มพวกค้าปลีกนะครับก็จะมีอย่างเช่นตัว บี เจ ซี นะครับผมว่าก็เป็นตัวที่ laggard แล้วก็มีความโดดเด่นพอสมควรนะครับแล้วถ้าหากว่าไปมองนะครับในเรื่องของ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจีนซึ่งคงต้องกระตุ้น consumption นี่แหละนะครับตัวพวกที่เกี่ยวเนื่องอย่างตัว พี ที จี ซี เนี่ยนะครับก็อาจจะมีส่วนในการที่จะรับอานิสงส์นะครับก็
ครับ
คงต้องเป็นลักษณะของแบบนี้นะครับก็คือว่ามองหุ้นที่เราคิดว่าถูกๆนะครับมี upside แล้วก็มีประเด็นที่ support ในแต่ละช่วงเวลาครับ
อืมถ้าไปดูตลาดนะครับบางทีในแต่ละวันเราก็จะเห็นหุ้นที่ลงแรงๆหลายตัวก็เคยเป็นหุ้นที่ค่อนข้างน่าสนใจในช่วงก่อนหน้าอย่างโรงไฟฟ้าวันนี้บีกริมก็ลงเยอะนะครับอย่าง เอส ไอ เอส บี โรงเรียนนานาชาติก็ลงเยอะเราจะรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไงถ้าสมมติว่าเราถือหุ้นแล้วหุ้นในพอร์ตเราวันไหนวันหนึ่งปรับตัวลงมาเยอะๆแบบนี้พี่เทิด
ครับก็คงต้องดูลักษณะของหุ้นนะครับว่าในเชิง fundamental เนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ยังมีเป็นหุ้นที่ถูกอยู่หรือเปล่านะครับอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเราซื้อเข้าไปนะครับเพราะเราคิดว่า dividend yield มันสูงถ้าความสามารถในการจ่ายเงินปันผลก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับราคาลงมาถ้าเรายังมีไม่มากพอเนี่ยมันก็สามารถที่จะสะสมได้แต่ต้อง
ครับ
make sure นะครับว่าความสามารถในการจ่ายเงินปันผลไม่ได้เปลี่ยนนะครับหรือหุ้นที่เราเล่นเพราะ growth นะครับถ้าไอการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยไม่ได้ทำให้ potential ในการที่เติบโตมันเปลี่ยนนะครับผมว่าตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะถือต่อไปได้นะครับพูดง่ายๆก็คือว่าดูสถานะใน fundamental กับจุดที่เราตัดสินใจซื้อเขาเนี่ยภาพมันเปลี่ยนไหมนะครับถ้าไม่เปลี่ยนนะครับผมก็มองว่าสามารถถือได้ครับแต่ถ้าเปลี่ยนก็ต้องสลับตัวเหมือนกันครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะพี่เทิดค่ะให้คุณผู้ชมได้วางแผนการลงทุนกันนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะพี่เทิดค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปตามกันต่อนะครับ ที่หุ้นแนะนำประจำวันนะครับ วันนี้พายนะครับเลือก ซี อาร์ ซี กับ เอ็ม ที ซี ครับ
ส่วนทางด้านของ เค จี ไอ มองไปที่ บี เจ ซี อมตะ แล้วก็ ที ที บี ค่ะ
อาร์ โอ เลือก บี เจ ซี กับ บี เค จี ไอ ครับ
ส่วนทางด้านของ Financial Cyrus มองไปที่ Advance ค่ะ
ไอราเลือก ซี พี Extra นะครับ
วันนี้เสียงคุณบอยดูอ่อยๆนะคะ
หืมไม่ไม่ไม่
บรรยากาศซึมๆหรือเปล่าอ้าวเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารต่างๆค่ะ
ครับ
เส้นทาง
เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉม
สนับสนุนโดย
เอส ซี บี Digital Bank with Human Touch เข้าถึงใจเข้าถึงคุณ
ผมเป็นคนเชื่อเรื่องประกันชีวิต ชิลไลฟ์ตัวช่วยให้คุณเบาใจในวันที่คุณจากไป จากเมืองไทยประกันชีวิต
สัปดาห์หน้านะฮะคุณทรัมป์ก็จะขึ้นรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการหลายคนจับตามองไปที่นโยบายเรื่องของภาษีการค้าแล้วก็มีการคาดหมายกันไปต่างๆนานานะครับว่าจะเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนซึ่งทางสื่อต่างประเทศนะครับตอนนี้ก็ออกมารายงานว่าทีมเศรษฐกิจของทรัมป์เนี่ยน่าจะมีการหารือกันเพื่อชะลอการขึ้นภาษีออกไปก่อนนะครับเพราะว่ากังวลว่าจะเกิดปัญหาเงินเฟ้อในประเทศครับ แหล่งข่าวนะครับเปิดเผยกับสำนักข่าวบลูมเบิร์กว่าทีมเศรษฐกิจของโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐกำลังหารือกันเกี่ยวกับการปรับขึ้นภาษีอย่างช้าๆแบบเดือนต่อเดือนซึ่งการดำเนินการอย่างค่อยเป็นค่อยไปมีเป้าหมายนะครับที่จะเพิ่มอำนาจในการเจรจาต่อรองขณะเดียวกันก็จะช่วยหลีกเลี่ยงการพุ่งขึ้นของเงินเฟ้อ ซึ่งแนวคิดหนึ่งครับที่ทีมเศรษฐกิจของทรัมป์หารือกันนั้นเกี่ยวข้องกับการกำหนดเวลาการปรับขึ้นภาษีแบบค่อยเป็นค่อยไปจากเดิมนะครับ คาดการว่าจะขึ้นเงินรวดเดียวเยอะๆเลยเนี่ยอาจจะเป็นการปรับขึ้นประมาณ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้และจะขึ้นอยู่กับคำสั่งประธานาธิบดีตามกฎหมายอำนาจฉุกเฉินทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศหรือว่า ไอ อี อี พี เอ นะครับ ข้อเสนอนี้ครับอยู่ในขั้นเริ่มต้นแล้วก็ยังไม่ได้นำเสนอต่อคุณทรัมป์ซึ่งสัญญาณนี้นะครับบ่งชี้ว่าแนวทางการทยอยปรับขึ้นภาษีรายเดือนยังอยู่ในช่วงต้นของการพิจารณาโดยที่ปรึกษาที่ร่วมทำงานในแผนการดังกล่าวนี้ก็ รวมไปถึงคุณสกอตต์เบสเซนนะครับซึ่งเป็นผู้ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นรัฐมนตรีคลังคุณเควินแฮสเซตนะครับซึ่งดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสภาเศรษฐกิจแห่งชาติแล้วก็คุณสตีเฟนมิแรนครับผู้ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นหัวหน้าสภาที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจซึ่งแหล่งข่าวก็พยายามจะไปสัมภาษณ์สามท่านนี้นะครับก็ไม่ได้รับการตอบรับแต่อย่างใดก่อนหน้านี้ครับทรัมป์เนี่ยประกาศว่าจะเรียกเก็บภาษีขั้นต่ำสำหรับสินค้าทุกอย่างในอัตรา สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และประเทศเป้าหมายอย่างจีนนะครับอาจจะขึ้นภาษีไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ซึ่งตอนนี้นะคะคุณทรัมป์เองก็มีแนวความคิดที่จะมีการจัดตั้งหน่วยงานจัดเก็บรายได้จากต่างประเทศด้วยนะคะรอติดตามค่ะความไม่ชัดเจนยังคงปกคลุมตลาดนะคะไปดูกันต่อค่ะเมื่อวานที่ผ่านมานะคะจะเห็นได้ว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะในสัปดาห์นี้มีการอนุมัติในหลักการเดินหน้าเรื่องของ Entertainment Complex นะคะซึ่งทางด้านของกระทรวงการคลังนั้นก็มั่นใจว่าโครงการดังกล่าวมีส่วนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยในขณะเดียวกันค่ะผู้มีสิทธิ์ลงทุนนั้นนะคะก็มีการเปิดเผยคุณสมบัติว่าน่าจะเป็นบริษัทที่เป็นบริษัททุนจดทะเบียนในระดับหมื่นล้านบาทค่ะโดยรายละเอียดดังกล่าวนี้นะคะคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้ให้ความคิดเห็นเดินหน้าโครงการ Entertainment Complex ค่ะว่าตามการศึกษาของกระทรวงการคลังโครงการนี้เนี่ยจะช่วยผลักดัน จี ดี พี ในสองช่วงช่วงแรกคือการก่อสร้างปีหนึ่งเนี่ยน่าจะช่วยดัน จี ดี พี ได้ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ โดยไม่รวมเรื่องของการพนันหรือว่าเกมมิ่งที่มีมูลค่ามากกว่าแสนล้านบาท ในขณะที่การเดินหน้าโครงการที่มีธุรกิจเกี่ยวเนื่องมากมาย ก็จะช่วยสร้างรายได้ในด้านของการสร้างให้กับประชาชนรอบพื้นที่ สามารถจัดเก็บรายได้เข้ารัฐได้เพิ่มขึ้น เพิ่มในเรื่องของโอกาสการท่องเที่ยว ในขณะเดียวกันค่ะ การพิจารณาณปัจจุบันนี้สำหรับโครงการดังกล่าวอยู่ในมือของคณะกรรมการกฤษฎีกานะคะ คาดว่าไม่น่าจะนาน เพราะว่าความล่าช้าเป็นต้นทุนทางโอกาส แล้วก็คาดว่าน่าจะมีโอกาสบังคับใช้ได้ในไตรมาสที่สามและไตรมาสที่สี่นี้ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีการพิจารณาออกกฎหมายเฉพาะ ใช้กลไกพิเศษเป็นกฎหมายพิเศษในการขับเคลื่อนละค่ะพร้อมกับมีการเปิดเผยคุณสมบัติบริษัทที่สามารถเข้าลงทุน จะต้องเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในไทยนะคะ แต่ไม่จำกัดเรื่องของสัญชาติ ต้องมีทุนจดทะเบียน หนึ่งหมื่น ล้านบาท เพื่อเป็นการคัดกรองว่าเป็นนักลงทุนจริง มีความพร้อม มีศักยภาพ มีประสบการณ์ และเคยทำธุรกิจด้านเหล่านี้มาก่อนค่ะ
เป็นอีกหนึ่งโครงการที่มีข้อถกเถียงกันเยอะเลยนะครับ มีคนทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกัน มากทีเดียวนะฮะ มาดูต่อที่ตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคบ้างครับ ตัวเลขของเดือนธันวาคมปรับตัวดีขึ้นนะครับ และเป็นการปรับตัวดีขึ้นมา สาม เดือนติดต่อกันแล้ว โดยได้แรงหนุนจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐครับ คุณอุมากมลสุนทรสุรัตน์นะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปิดเผยว่าดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนธันวาคมปี หกเจ็ด นะครับอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า ปรับตัวดีขึ้นมาต่อเนื่องเป็นเดือนที่สาม มีปัจจัยบวกหลายเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกนง.คงดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลดำเนินมาตรการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจทั้งการช่วยชาวนาไร่ละพันบาทแจกเงินหมื่นให้กับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปรวมทั้งมาตรการ Easy e-Receipt และมาตรการแก้หนี้คุณสู้เราช่วยรวมทั้งจำนวนนักท่องเที่ยวเข้าบ้านเราเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ ด้านคุณธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็บอกว่าพฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้บริโภคตอนนี้เริ่มเปลี่ยนคนที่มีรายได้ปานกลางถึงรายได้น้อยกล้าใช้จ่ายมากขึ้นจากค่าแรงขั้นต่ำที่เพิ่มขึ้นเงินหมื่นถูกโอนเข้าบัญชีการท่องเที่ยวเริ่มกระจายความเจริญไปสู่ท้องถิ่นต่างๆสวนทางกับกลุ่มคนรายได้ปานกลางขึ้นไปนะครับเริ่มระมัดระวังการใช้จ่ายซึ่งถ้าไปดูที่การใช้จ่ายสินค้าใหญ่ๆพวกสินค้าคงทนบ้านรถเนี่ยแนวโน้มยังลดลงโดยคาดว่าเศรษฐกิจไทยไตรมาสแรกนี้เนี่ยนะครับยังคงเติบโตได้แบบค่อยเป็นค่อยไปยังมีผลของความไม่แน่นอนจากสงครามการค้าของผู้นำใหม่ของสหรัฐรัสเซียถูกแซงชั่นจากทางสหรัฐกดดันราคาน้ำมันนะครับแรงกดดันด้านเงินเฟ้อความเชื่อมั่นของการท่องเที่ยวบ้านเราเพราะว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยลดลงไปภายหลังจากเกิดเหตุการณ์ดาราจีนถูกลักพาตัวซึ่งก็จะต้องประเมินกันอีกทีครับในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่จะถึงนี้ว่าคนจีนจะมาเที่ยวมากน้อยแค่ไหน
เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันบ้างดีกว่าค่ะ ในมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์นะคะ ต่อวิสัยทัศน์ของคุณทักษิณค่ะ
ครับ
เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซเ i เอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่
กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับสองวันก่อนอ่ะคุณทักษิณไป Talk with Tony นะครับเรื่องของตลาดหุ้นตลาดทุน แล้วก็มีเรื่องของเศรษฐกิจบ้านเราพูดหลายเรื่องเลยนะครับ เอาข้อเท็จจริงแล้วกันตั้งแต่ท่านพูดมาเนี่ยหุ้นลงไม่หยุดเลยนะฮะวันนี้ก็ลงต่ออีกสี่จุดกว่านะฮะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรเราคุยกันกับนักเศรษฐศาสตร์ดีกว่าว่าสิ่งที่ทางคุณทักษิณพูดมาเนี่ยมันเป็นแนวทางที่เอามาทำให้เศรษฐกิจไทยเติบโตได้จริงมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปคุยกับดร.อมรเทพ
อ่า ค่ะ
จาวะลานะครับผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสำนักวิจัยธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชนนะครับอยู่ในสายคุยกับเราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะดรคะหลายคนจับตามองนะคะเกี่ยวกับเรื่องของวิสัยทัศน์ที่คุณทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะได้แสดงออกมาเกี่ยวกับการผลักดันเศรษฐกิจไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งอยากจะให้ จี ดี พี ของไทยเนี่ย สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะในระยะเวลาอันใกล้นี้ด้วยแล้วก็มีโอกาสที่จะผลักดันให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย จุดทางด้านของดรมองประเด็นนี้ยังไงบ้างคะ
ต้องมองนะครับว่าเป็นเป็นการหาความเห็นนะครับว่าตอนนี้ต้องต้องเข้าใจว่าเศรษฐกิจไทยมีปัญหา
ครับ
เราเจอแต่การเติบโตระดับกลางระดับบนรายได้ระดับล่างอ่อนแอแล้วก็แนวทางในการพัฒนาเศรษฐกิจให้โตได้เหนือ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่อนข้างจะยากถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่ก็ฟันธงกันว่าในอนาคตเนี่ยตั้งเป้าไว้ สามเปอร์เซ็นต์ นี้ก็เก่งแล้วมีโอกาสจะชะลอซะด้วยซ้ำเพราะว่าสังคมสูงอายุขาดแคลนแรงงานขาดการลงทุนสารพัดนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องยกเครื่องใหม่ครับที่ท่านเสนอมาหลายๆเรื่องหารายได้เข้าภาครัฐยกเรื่องของนอกระบบเข้ามาสู่ในระบบนะครับแล้วก็เน้นด้านการลงทุนตรงนั้นน่าจะมองเป็นเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจไทยให้โตได้เหนือ
อืม ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอาจจะต้องมาดูกันนะครับว่าจะเร่งได้ภายในปีหน้าปีโน้นหรือเปล่าอันนั้นก็จะเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันนะครับ
อืม ตัดประเด็นเรื่องของบุคคลออกไปก่อนใครชอบไม่ชอบอันนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับแต่เอาสิ่งที่คุณทักษิณพูดเนี่ยมีเรื่องไหนที่น่าสนใจในมุมมองนักเศรษฐศาสตร์บ้างครับ
หลายเรื่องนะครับอย่างแรกก็คือเรื่องของการลงทุนใช่ไหมครับเราอาจจะเห็นด้วยเห็นต่างเรื่อง entertainment complex เรื่องผลดีผลเสียแต่ว่าอย่างน้อยเองก็จะมองนะครับว่าตอนนี้อาจจะต้องมีการแข่งขันกันระดับภูมิภาคใช่ไหมครับเราก็ต้องพยายามพัฒนาในจุดนี้ไม่ได้มองแค่เรื่องคาสิโนนะครับคงจะต้องมองเรื่อง entertainment complex ที่มันมีวงจรที่กว้างกว่านั้น
ครับ
ครับอันนั้นก็จะเป็นเรื่องหนึ่งในด้านการลงทุนเพราะอย่าลืมว่าเราเองก็ขาดการลงทุนในโครงการใหญ่ๆโครงการที่ทำมาก็ดีนะครับโครงสร้างพื้นฐานต่างๆแต่ก็คงต้องเดินหน้ากันต่อไปนี่คือเรื่องแรกเรื่องที่สองนะครับถ้าเรามองเรื่องของ เศรษฐกิจนอกระบบเศรษฐกิจนอกระบบก็ไม่ใช่แปลว่าผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าอาจจะอาจจะไม่ได้มีการจัดเก็บภาษีนะครับต้องเข้าใจว่าคนไทยที่เป็นแรงงานเนี่ยอยู่นอกระบบกันค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นการยกระดับให้เขามาอยู่ในระบบให้รัฐสามารถจัดเก็บภาษีได้หาแรงรายได้ของภาครัฐในอนาคตอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับถึงแม้แต่จะไปมองไกลถึงเรื่องของคาสิอะไรนะฮะเรื่องของพนันออนไลน์อะไรนี่อันนี้ไม่ได้แตะนะครับแต่ว่าคงจะต้องมามองต่อว่าจะมีอะไรทำได้มากกว่านั้นแต่ก็คงเป็นเรื่องของการหารายได้ภาครัฐนะครับผมว่าวันนี้เองเราเราไม่ได้พูดเรื่องการเก็บแวตอย่างเดียวก็คงต้องให้ภาครัฐมีรายได้ด้วยและสุดท้ายครับคนไทยเองก็ยังยังมีรายได้น้อยระดับล่างอยู่ผมว่าความตั้งใจในการแก้ปัญหาให้ยกระดับปัญหาเศรษฐกิจไทยที่ที่ รวยกระจุกจนกระจายเนี่ยครับก็เป็นมานานแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงเป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่ว่าแนวทางจะทำอย่างไรนะครับให้ยั่งยืนอันนั้นเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะการแจกเงินอย่างเดียวมันไม่พอครับก็คงต้องการสร้างงานหรือว่าทำอะไรมากกว่านี้ผมว่าต้องฟังหลายๆมุมนะครับแล้วก็พยายามช่วยกันคิดนะครับ
อ่าฮะ ครับ
ค่ะ ถือเป็นไอเดียที่น่าสนใจนะคะ หลายคนจับตามองนะคะ แต่ถ้าเราลองย้อนกลับมาดูภาพเศรษฐกิจไทยที่แท้จริงกันบ้าง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ หลายฝ่ายประเมินว่าไม่น่าจะโตเกินกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ได้ ในมุมมองของดรมองยังไงบ้างคะ
ผมว่าผ่านมาครึ่งเดือนอยู่เลยนะครับเศรษฐกิจไทยตอนนี้เจอตลาดหุ้นเข้าไปนะครับหลายคนเซนติเมนต์เข้าไปเนี่ยคนก็มองด้านลบกันค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะรอวันที่
ค่ะ
ยี่สิบ มกราคมว่าคุณทรัมป์จะเอายังไงกับประเทศไทยใช่ไหมครับว่าประเทศจีนด้วยหลายๆประเทศด้วยก็เลยมองภาพการส่งออกปีนี้ดูไม่ค่อยดีการท่องเที่ยวก็เจอเรื่องของจีนเข้ามาว่าจะกลับมาไหมช่วงตรุษจีนนะครับผมว่าข่าวด้านลบมีเยอะเราก็เลยมองว่าเศรษฐกิจไทยโตไม่ถึงสามดูหลายสำนักเองวันนี้ก็ยังมองไม่ค่อยถึงนะครับแต่ถ้าถามว่ามีด้านอัพไซด์ไหมด้านบวกไหมก็คงหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรการภาครัฐการลงทุนไม่ใช่แค่การแจกเงินนะครับแต่เรื่องการลงทุนจากต่างชาติเช่นกัน
ครับ
เอฟ ดี ไอ นะครับรวมทั้งการส่งออกที่เราบอกว่าปีนี้ยังโตอยู่แต่ว่าอาจจะไม่หวือหวาก็ต้องมาดูครับว่าถ้าเขาไม่ได้มาเล่นงานไทยนะครับหรือว่ามีการขึ้นภาษีแบบค่อยเป็นค่อยไปไม่ได้รุนแรงอย่างที่ข่าวหลายวันที่ออกมานะครับก็อาจจะมีข่าวด้านบวกบ้างนะครับก็แต่ว่าโดยโครงสร้างเรายังมองไม่เห็นนะครับว่าเศรษฐกิจไทยจะโตเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ ในระยะยาวได้อย่างไรถ้าไม่ได้ยกระดับเศรษฐกิจไทยหรือปรับโครงสร้างเศรษฐกิจให้มีความชัดเจนนะครับตัวนี้ก็เลยมองมองด้านประมาณเฉียดๆสามกันก่อนนะครับ
ครับงั้นตัวเลข ห้าเปอร์เซ็นต์ ในภายในปีหน้าอย่างที่คุณทักษิณบอกนี่ในมุมนักเศรษฐศาสตร์นี่เป็นไปได้ยากแสนยากเลยสิฮะ
ก็ค่อนข้างยากนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นไปไม่ได้ก็คงต้องต้องประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเล็กที่เชื่อมโยงกับทั่วโลกเพราะฉะนั้นจะโตได้ดีเนี่ยโลกต้องโตดีด้วยทั้งสหรัฐทั้งจีนทั้งหลากหลายประเทศนะครับซึ่งเราเองก็ได้อานิสงส์ตรงนั้นทั้งผ่านการส่งออกและการท่องเที่ยวรวมทั้งการลงทุนแต่ต้องต้องมีอะไรที่มากกว่านี้ครับแต่ก็อาจจะต้องมาดูครับนโยบายการคลังนโยบายการเงินรวมทั้งนโยบายของเศรษฐกิจต่างๆนะครับต้องประสานกันมากขึ้นผมเชื่อว่าในระยะยาวถ้าทำได้จริงๆเศรษฐกิจไทยก็สามารถเติบโตได้มากขึ้นนะครับ
อืม ครับ โอเคได้เลยครับวันนี้ขอบคุณดร.อมรเทพนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเรากลับมาติดตามรายการกันใหม่นะครับหุ้นไทยตอนนี้ก็ยังติดลบอยู่นะครับสักประมาณสี่จุดด้วยกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกับรายการของเราวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน